สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ห้องส่ง Fasai skyblue channel นะคะ วันนี้วันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มีคนบอกว่าอยากจะเห็นตัวจริงรูปจริง ไม่ได้ใช้แอปนะ ก็วันนี้หน้าสด ก็ให้เห็นหน้าตาว่าวันนี้ ตาไม่ได้เป็นอะไร แต่เผอิญเป็นพรีเซนเตอร์แว่นนะ ก็อยากจะถอยวัยเป็นวัยรุ่นหน่อย ก็วันนี้มาพบกับแฟนๆ ทั่วประเทศและทั่วโลกนะคะ เอ่อ ใน Fasai skyblue channel ค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะ ความร้อนแรงทางการเมืองนะคะ แต่ไม่ว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลหรือเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศนะคะ เราก็หวังจะให้รัฐบาลชุดนั้นได้มาแก้ภาวะเศรษฐกิจของบ้านเรา ซึ่งตอนนี้เรียกว่าทุกคนก็ลำบากนะ นะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะ ทางเลือกใหม่ในการที่จะใช้ชีวิตให้อยู่ในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ก็คือเราต้องประหยัดนะคะ แล้วก็ เอ่อ ขยันนะ อย่าง อย่างตัวของ ของ ของแนนเองเนี่ย เช้ามานะ สมัยก่อนเนี่ย ก็จะทำทัวร์ใช่ไหม ก็จะเดินทางรอบเลย พอกลับมาคือวันที่เราได้พัก ปกติก็ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ แต่ช่วงนี้โควิดก็เลยกลับมาไทย ก็ไม่มีอะไรทำ ก็ว่างงานมาห้าปีนะ เราก็ไปรับจ้างทำโฆษณา เขียนข่าวเขียนสคริปต์ ขายของออนไลน์ เอ่อ ติดต่อ คือหาเรื่องให้มันทำนั่นแหละ จะได้ไม่เหงานะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย เราก็เหมือนกับทำบุญไว้เยอะนะ ก็แจกจ่ายช่วยเหลือคนจน แต่ตอนนี้ก็แจกใครไม่ไหวนะ ก็กลับมานะ ก็มีคนถามเข้ามาเยอะ จริงๆเนี่ยอยากจะตอบทุกคนเลยนะ แต่ตัวเองเนี่ยคือเป็นคนของประชาชน สมัยก่อนจัดรายการ ใช่ไหมท่องเที่ยว ช่วงหลังนี่ก็เป็นวาไรตี้นะ ก็เป็นสื่อกลาง อย่างเช่น เอ่อ เวลาเราไปต่างประเทศใช่ไหม คนที่โดนล่อลวง หลอกลวงไปทำงาน หลอกลวงไปค้ามนุษย์นะ หรือหลายๆอย่าง เราก็ประเภท ก็ได้เข้าไปช่วยเขา เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปทำงานต่างประเทศนะ ก็ขอให้ดูก่อนว่าหนึ่ง เราไปแบบถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า มีโรงงานที่จะรองรับเราหรือเปล่า อย่าไปเชื่อใคร อย่าไปเสียเงินนะ ก็มีเพื่อนๆโทรมาทางไกลนะ อาศัยว่าเราเนี่ยทำธุรกิจท่องเที่ยว และเราเป็นนักธุรกิจ เราก็จะรู้จักเรียกว่ามีเพื่อนทั่วโลกแหละนะ เราก็ช่วยเขา เพราะเราเป็นคนไทยด้วยกัน เพราะฉะนั้นขอเตือน ไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะอย่างไรก็ตาม อย่าไปหลงเชื่อคำพูดของใคร ไม่ว่าเขาจะเรียกว่าก่อนไปเนี่ยเราเคยถามเพื่อนเรา อ้าว แล้วไปแล้วจะได้อะไร โอ้ยรู้จักกัน สนิทกัน พอไปถึง ไอ้ความที่รู้จักกันสนิทกันเนี่ยมันหายไปหมดแล้วล่ะนะ ก็ก่อนจะทำอะไรก็ให้คิดนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนเราอะนะ จริงๆแล้วเป็นคนให้อภัยคนนะ บางทีเราก็รู้อยู่แล้วนะ ว่าคนนี้เป็นคนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แต่เราก็ไม่ไม่ได้สนใจอะ ใครดีกับเราเราก็คบนะคะ ก็คิดอะไรทำอะไรก็คิดกันให้ถี่ถ้วนก่อนนะ ขอเตือนคน ขอเตือนคนที่ไปทำงานต่างประเทศนะคะ ให้ไปแบบถูกต้องตามกฎหมายดีที่สุดนะ หรือโทรไปที่กรมแรงงานนะคะ สอง ผู้หญิงที่มีผู้ชายเข้ามาแชทนะ ไม่ว่าจะเป็นสายฝอหรือใครก็แล้วแต่ อย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเรียกอะไรดูหน้าไม่รู้ใจใช่ไหมอ่า ก่อนที่จะทำอะไรไปก็ให้คิดนิดนึง ชีวิตคนเราเกิดมาทั้งเรียกว่าทั้งทีอ่ะ ก็ต้องใช้ชีวิตให้คุ้มหน่อยนะคะ ก็วันนี้อยู่ที่ห้องส่ง เพื่อนๆก็ถามมาหลายคนว่าทำไมคุณแนนหายหน้าหายตาไป ก็ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่นะ ก็อยู่เป็นกำลังใจให้ทุกคนให้ต่อสู้กับชีวิตในวันนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ต้องรับให้ได้กับสภาพความเป็นจริงค่ะนะคะ ก็เอาใจช่วยนะคะ อย่างของแนนเนี่ยเช้ามาที่แนนบอกนะ บางครั้งรวย <laughs> ไม่รู้จะพูดว่าไง <laughs> เดี๋ยวนี้มาใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา เช้ามาก็ยืดแข้งยืดขา ออกกำลังนิดนึง นะ ก็หาเรื่องทำนู่นทำนี่ ออกไปนู่นไปนี่ หางานทำเพื่อนฝูงก็เอาของมาเยอะแยะเลย คุณแนนช่วยขายหน่อย จริงๆขายของไม่เป็นหรอก แต่พูดแล้ว <laughs> คนจะซื้อนะ ก็แต่ก่อนท่องเที่ยวใช่ไหม ขายของบนรถทัวร์ ก็ไม่ได้คุยอะนะ <laughs> ขายหมดทุกครั้งนะ ก็ถือว่าถ้าเรามีของที่ดีๆ เราจะแนะนำให้คนซื้อ คนไม่ซื้อทำยังไงก็ไม่ซื้อ เพราะฉะนั้นคนซื้อ คนที่เขาจะซื้อเขาก็ซื้อนะ ก็สิ่งดีๆที่จะแนะนำก็คือหนึ่ง Resveratrol เป็น เอ่อ เหมือนผลไม้เบอร์รี่แหละ เอามาสกัดใส่แคปซูล ซึ่งมีสาร เอสเปราทอล Resveratrol นะ ชื่อจะเรียกยากนิดนึง แนนก็จะใช้คำพูดง่ายๆ สเต็มเซลล์ผลไม้สดนั่นแหละ นะ เขาก็ผ่านนวัตกรรม เอามาทำเป็นผงเบอร์รี่ใส่ไว้ในแคปซูลนะ มีสรรพคุณเรียกว่ารักษาโรคตับไตไส้พุงไขมันเบาหวานนะ แล้วก็โรคหลอดเลือดนะ โรคปวดเข่าปวดข้ออะไรเงี้ย สารตัวเนี้ยเขาวิจัยกันแล้วว่ามีคุณสมบัติในการรักษาโรคนะ คนเราไปกินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ เราก็ไม่รู้ในแคปซูลแต่ละตัวเนี่ยเขาใส่อะไรให้เราบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยแนนนี่เป็นคนที่ไม่อยากทานอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า ตัวเองก็ลองทานดูแล้วรู้สึกแข็งแรงก็เลยแนะนำให้ทุกคนไปทาน แต่ก่อนก็แจกฟรีแหละ พอก็ทานดีแล้วก็ถึงมาซื้อเรานะ แต่ช่วงนี้แจกฟรีไม่ไหว ใครอยากได้ขนาดทดลอง สามสิบบาทรักษาทุกโรคของดิฉันเนี่ย ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า อันนี้นะจริงตัวจริงนะ ไม่ใช่แอป ไม่ใช่ เอ ไอ นะ วันนี้ก็เรียกว่ามาส่งของให้ลูกค้านะ เพื่อนๆก็สั่งกันเยอะแยะนะ ก็เป็นสเต็มเซลล์ผลไม้สดนะ ก็ใครทายถูกว่าอายุดิฉันเท่าไหร่ ให้ใช้ฟรีนะ ช่วงนี้สนับสนุนโดย เอ็น เค Express Travel เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลก ตอนนี้ใครซื้อหรือมียอดเข้ามาหนึ่งโหล ให้ไปเที่ยวฟรี ให้ไปดินเนอร์ บนเรือสำราญ Sunset Dinner ฟรีนะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำ เดินไปเดินมานะ เป็นพรีเซนเตอร์ อันที่สอง น้ำปลาร้าปรุงสุก แม่ไพรินจาวิรัตแจกฟรีมาเยอะแล้วขอขายบ้าง พี่ไพรินบอกคุณแนนขายบ้างนะ พี่ก็ไม่ไหว สี่ขวดร้อยค่ะ นะ แจกไปเยอะแล้วหรอกนะ เป็นน้ำปลาร้าปรุงสุก ถูกสุขนะอนามัยร้อยปีมาแล้วตำนานแม่ไพลินจาวิรัตน์นะคะ ก็ทำน้ำยำได้ ใส่ส้มตำปลาร้าใส่ยำ ใส่ต้มยำ เรียกว่าเหมือนเป็นน้ำซอสไทยปรุงรสนะคะ ก็ตัวเนี้ย พี่ไพลินก็ฝากมานะคะ ก็ของแม่ไพลินจาวิรัตน์เนี่ยนะเขาเป็นเรียกว่าอาหารไทยแท้แม่ให้มาเลย เขาก็จะมีน้ำพริกแจ่ว โอ้เยอะแยะ ร้านก็อยู่แถวสายเอเชีย เวลาไปทัวร์เนี่ยก็ทั้งไปทั้งกลับอ่ะนะ ลูกทัวร์ก็ต้องแวะนะคะ สิ่งดีๆในชีวิตจะทานอะไร จะเลือกอะไรก็ใช้วิจารณญาณนิดหนึ่งนะ เราก็นำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านค่ะ ใครมีปัญหาอะไรโทรเข้ามานะคะ แต่ปัญหาเรื่องเงินไม่ต้องโทรมานะปวดหัว ปัญหาเรื่องแฟนก็ ก็ไม่ต้องโทรนะ <laughs> คนโสดนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่การเมืองก็ร้อนแรงนะ ก็ใครจะได้เป็นรัฐบาลก็ขอให้มาช่วยประชาชนนะ อย่าถือว่าผลประโยชน์เหนือสิ่งอื่นใดชีวิตคนเรานะ คนที่ประชาชนเขาคาดหวัง ก็ขอให้เข้ามาช่วยเหลือประชาชนด้วยกันค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ วันนี้ อยากจะมาคุยอะไรในใจนิดหนึ่ง ก่อนที่เราจะเชื่อใคร ใช้วิจารณญาณของเราก่อนนะคะ ช่วงนี้มิจฉาชีพเกลื่อนนะ เราก็ไม่รู้จะเตือนยังไง ก็ก่อนที่จะเชื่อใคร ก็คิดให้ดีแล้วกัน บ๊ายบาย